สวัสดีครับ อ้ายนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาสาธิตเครื่องกรองน้ำกันเลยนะครับก็ นี่คือเครื่องกรองน้ำที่มียอดจำหน่ายสูงที่สุดในโลกนะครับ eSpring ก็คือเดี๋ยวจะสาธิตทั้งเรื่องกรองสีกรองกลิ่นนะครับแล้วก็คงคุณค่าแร่ธาตุไว้ได้ยังไงนะครับก็แน่นอนครับวันนี้เราเลือกซื้อเครื่องกรองน้ำนะครับก็ต้องเลือกที่มีประสิทธิภาพครับวิธีเลือกก็ง่ายๆครับหนึ่งครับก็คือว่าต้องมี มาตรฐานรองรับ NSF นะครับซึ่งเครื่องกรองน้ำตามท้องตลาดถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาดที่มันไม่รับมาตรฐานเนี่ยมันกรองอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับพอเราดื่มเข้าไปก็จะเป็นผลเสียไปต่างหากนะครับคือที่ผมเห็นตามคลิปนะครับคือน้ำสีแดงใส่เข้าไปก็แดงเหมือนเดิมนะครับกรองออกมาก็แดงเหมือนเดิมนะครับอันแรกนะครับมาตรฐาน NSF ซึ่งตัวเนี้ยได้รับมาตรฐานทั้ง4ตัวเลยนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับทั้งกรองสิ่งปนเปื้อน ทั้งกรองสิ่งเชื้อโรคนะครับแล้วก็หลายๆตัวเลยนะครับเดี๋ยวคงจะได้ดูในคลิปนะครับเดี๋ยวจะตัดต่อให้อันที่2นะครับก็คือว่าที่ต้องดูว่าประสิทธิภาพเครื่องเป็นยังไงคือต้องมีตัวฆ่าเชื้อโรคไวรัสและแบคทีเรียนะครับซึ่งตัวนี้ UV มีเลยนะครับก็ความเข้มแสง 80 มิลลิจูลนะครับก็ปกติ 40 มิลลิจูลเชื้อโรคก็ตายแล้วครับตัวที่3นะครับก็คือว่า ต้องมีตัวบอกอายุนะครับตัวนี้จะมี smart chip อยู่ข้างในเลยนะครับสามารถบอกได้เลยนะครับว่าอายุของการเปลี่ยนไส้กรองต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับสุดท้ายนะครับก็คือว่าเครื่องกรองน้ำที่ดีต้องยังคงคุณค่าแร่ธาตุซึ่งถ้าเราไปใช้เครื่องกรองน้ำที่ไม่มีคุณภาพหรือไม่มี4อย่างเนี่ยที่เราไปเลือกซื้อนะครับก็คือจริงๆดื่มไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเราจะสาธิตกันยังไงเดี๋ยวเราจะทำน้ำเนี่ยให้กลายเป็นสิ่งปนเปื้อนนะครับด้วยการใส่สีผสมอาหารเข้าไปนะครับลองดูนะครับน้ำสีใสๆนี้ตัวนี้ยังไม่ได้กรองนะครับ คราวนี้ เรามาดูนะครับน้ำที่ยังไม่ได้กรองก็จะเป็นอย่างนี้ครับแดงๆ เห็นไหมครับ แต่พอเรากรองปุ๊บนะครับก็ง่ายๆครับตัวนี้ครับใช้งานง่ายมากครับก็แค่เบี่ยงหัวกรองมาแค่นี้เองครับก็กรองได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่เห็นไหมครับใสเลยโอเคนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่โรงประปาทำกันเยอะมากนะครับก็คือว่าเขาจะใส่คลอรีนน้ำลงไปนะครับคลอรีนน้ำเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้สิ่งปนเปื้อนเนี่ยเรามองจะทำให้มันกัดสีไปครับทำให้เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลงไป1 2 3ใส่ลงไปเนาะ น้ำที่เรากรองตอนแรกเริ่มต้นเลยนะครับลองดูนะครับเห็นไหมครับใส่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้น่ากลัวมากเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเร่งมันด้วยการคนสักเล็กน้อย เห็นไหมครับคราวนี้น้ำใสเลยเราแยกไม่ออกเลยนะครับลองมาดูนะครับ ปึ๊บ นี่คือน้ำที่ไม่ได้กรองนะครับเห็นไหมครับสีใสเหมือนกันเลย คราวนี้เราจะมาดูได้ยังไงว่าน้ำสองแก้วนะครับลองดูแล้วเดี๋ยวผมจะกรองน้ำนะครับด้วย แก้วนี้ นะครับ ดูนะครับ นี่หมุนมากรองแล้วนะครับจะเห็นว่าน้ำสองแก้วเนี่ยใสเหมือนกันเลยไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะครับเราลองมาดูอย่างนี้กัน ครับ ตอนนี้ผมจะมีตัว test คลอรีนนะครับนี่เป็นตัว test คลอรีนนะครับสารตั้งต้นมันจะใสเลยนะครับถ้าหยดลงในน้ำที่มีคลอรีนมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับเนาะแต่ถ้าหยดไปแล้วแล้วมันไม่มีคลอรีนมันก็จะไม่เปลี่ยนสีนะครับลองดูแก้วแรกที่เราไม่ได้กรองนะครับเห็นไหมครับเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเลย โอ้โห เรามาดูนะครับแก้วที่เรากรองกันนะครับ ไม่เปลี่ยนสีแล้วครับโอ้โหนี่คือความสุดยอดของมันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราเบี่ยงหัวเบี่ยงมาที่ตัวไม่ได้กรองแต่ตอนนี้มีตัว test คลอรีนรออยู่ข้างในถ้ามันเจอคลอรีนมันต้องเปลี่ยนสีถูกต้องไหมครับลองมาดูนะครับ นี่เปลี่ยนสีเลย ทีนี้เรามาดูอย่างนี้ครับสิ่งเรื่องที่มันน่ากลัวมากขึ้นนะครับก็คือว่า เวลาปกติเนี่ยถ้าเกิดเรา เอาน้ำที่มีคลอรีนนะครับไปหุงข้าวซาวข้าวนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าคลอรีนเนี่ยตัวมันเองไม่มีอันตรายอะไรมากนะครับแต่พอมันโดนความร้อนมันจะกลายเป็นสารก่อมะเร็งซึ่งเขาเรียกว่าคลอโรฟอร์มนะครับก็คือกินวันสองวันไม่เป็นไรครับแต่กินต่อเนื่องเป็น10 ปี 20 ปีเนี่ยเป็นอะไรแน่นอนครับและตรงนี้แหละครับที่น่ากลัวที่ทำให้ สมัยนี้นะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ไปกินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่แต่ก็มีโอกาสเป็นมะเร็งเป็นนู่นเป็นนี่นะครับเหตุผลง่ายๆครับก็เรากินน้ำพวกนี้เข้าไปทุกวันนะครับลองดูนะครับน้ำเหลืองๆพอเราใส่ข้าวไปนะครับข้าวเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับมันจะดูดซับสารพิษทุกอย่างเลยนะครับรวมทั้งคลอรีนที่เราใส่เข้าไปด้วยเห็นไหมครับจากเหลืองๆเนี่ยข้าวจะเริ่มใสเลย โอ้โห จากน้ำเหลืองๆนะครับจะเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆถามว่า มันหายไปได้ไงง่ายมากเลยครับก็คือตอนนี้ข้าวดูดเข้าไปหมดเลยครับเหมือนตอนเราเด็กๆเราเอาเพจเจอร์เปียกโทรศัพท์เปียกไปใส่ข้าวสารนะครับปุ๊บข้าวสารดูดหมดเลยครับแห้งหมดเลยตอนนี้ครับสิ่งที่มันน่ากลัวคือตอนนี้เราตายผ่อนศพทุกวันนะครับกินคลอรีนเข้าไปโดยแบบไม่รู้ตัวเพราะเราเอาน้ำประปาเนี่ยมาหุงข้าวซาวข้าวแล้วก็ทำอาหารถูกต้องไหมครับเดี๋ยวผมจะหยดตัว test คลอรีนลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือตัว test คลอรีนเนาะ ถ้าหยดลงไปน้ำที่มีคลอรีนจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองลองดูนะครับ ตอนนี้ไม่เปลี่ยนสีแล้วครับ คือคลอรีนเนี่ยเข้าไปในข้าวหมดแล้วครับตรงนี้ครับที่น่ากลัวเนี่ยนี่เป็นเหตุผลหนึ่งเลยครับที่ผมตัดสินใจวันแรกเลยครับว่าซื้อเครื่องกรองนี้กรองน้ำที่ใช้ดีกว่าน่าจะ work กว่าคราวนี้เราลองมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่าเครื่องกรองน้ำที่ดีเนี่ยมันต้องคงคุณค่าแร่ธาตุนะครับก็คือว่า พอเห็นมันอย่างเงี้ยวันแรกเราเห็นสารที่รู้สึกว่าดีมากแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนจะติดว่าราคามันสูงครับเพราะว่าตัวเนี้ยทั้งราคาตัวเครื่องบวกไส้กรองครั้งแรกนะครับคือราคาสมาชิกนะครับ 29,000 กับ 95 บาทดูจะแพงมากเลยนะครับแล้วตัวเนี้ยต้องเปลี่ยนไส้กรองนะครับอายุการใช้งานเนี่ยตามโบรชัวร์คือ10 ปีและมันสามารถกรองน้ำได้ถึง 5,000 ลิตรนะครับพูดง่ายคืออยู่ครอบครัวหนึ่ง6คนเนี่ยก็จะประมาณปีนึงเปลี่ยนทีสมมุติถ้าเราต้องเปลี่ยนทุกปีเนี่ยนะครับก็คือว่า ตัวนี้เครื่อง10 ปีซื้อมาปุ๊บมีไส้กรองอันแรกเลยนะครับเนาะแล้วก็ ถ้าเปลี่ยนทุกปีไป10 ปีก็คือต้องเปลี่ยน9ครั้งตัวไส้กรองที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยคือ 4,698 บาทนะครับถ้าเราต้องเปลี่ยน9ครั้งก็คือ9ไส้ก็คือ 4,698 คูณ 9 ก็จะตกออกมาเป็น 42,282 บาท นั่นหมายความว่าเอาราคาเครื่อง 29095 บวก 42282 เนี่ยจะออกมาตั้ง 71,377 บาทนี่คือค่าน้ำที่ต้องกินตั้ง10 ปีนี้นะครับดูเหมือนจะแพงมากเลยครับ 70,000 แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันถูกมากเพราะตัวเนี้ยกรองได้ 5,000 ลิตรต่อไส้กรอง1ครั้งนั่นหมายความว่ามันกรองได้ 50,000 ลิตรครับใน10 ปีนี้เอา 71,377 ไปหาร 50,000 ลิตรครับจะตกออกมาแค่ลิตรละบาท 43 สตางค์เท่านั้นเองซึ่งถูกมากนะครับและที่สำคัญยังคงคุณค่าแร่ธาตุลองมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะหยดน้ำใส่น้ำกลั่นลงไปนะครับนี่น้ำกลั่นเนาะ มันยังคงคุณค่าแร่ธาตุเพราะเราไปซื้อน้ำแร่ ครับก็อย่างเรื่องราคาที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะครับว่ารู้สึกว่ามันแพงมากแต่จริงๆตกลิตรละบาท 43 สตางค์ลองดูอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหยดตัว test แร่ธาตุลงไปปกติทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ก็จะกินดื่มน้ำลักษณะนี้ถูกต้องไหมครับน้ำอย่างนี้ตกต่อลิตรเนี่ยถ้าเราไปตามเซเว่นแมคโครเนี่ยก็ครึ่งลิตรก็ประมาณ 6-7 บาทแล้วนะครับถ้าหมายความว่าลิตรหนึ่งก็ตกประมาณ 12-14 บาทแล้วแต่ยี่ห้อนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำแร่ก็จะตกครึ่งลิตร10 บาทถ้าเป็น1ลิตรก็ตกประมาณลิตรละ20 บาทซึ่งแพงขึ้นไปอีกลองดูนะครับตัว test แร่ธาตุตัวนี้นะครับสารตั้งต้นจะเป็นสีน้ำเงินถ้าหยดลงไปในน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุจะไม่เปลี่ยนสีเลยครับเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมอย่างน้ำกลั่นเนี่ยไม่มีแร่ธาตุครับเพราะถ้ามีแร่ธาตุเดี๋ยวแบตเตอรี่พังซึ่งเราก็ไม่ดื่มไม่กินกันอยู่แล้วเห็นไหมครับสีน้ำเงินเลย นะครับแต่ถ้าเราหยดลงไปในน้ำที่มีแร่ธาตุนะครับอย่างน้ำอย่างนี้ตกลิตรละ20 บาทมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงครับ เห็นไหมครับม่วงเลย ลองมาดูนะครับว่าน้ำที่คนส่วนใหญ่ซื้อกินตกลิตรละ14 บาทนะครับคือน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุเนี่ยที่เราไม่กินเพราะว่ามันส่งผลเสียต่อร่างกายเราครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเป็นโรคหัวใจเส้นเลือดเปราะเส้นเลือดบาง คือน้ำพวกนี้จะมีฤทธิ์ดูดดึงรุนแรงมากครับจะไปดึงแร่ธาตุออกมาจากกระดูกเราจากฟันเราจากเส้นเลือดเราหมดเลยครับหลายคนเลยเป็นโรคหัวใจได้บ้างนะครับเส้นเลือดบ้างลองดูนะครับน้ำที่คนส่วนใหญ่ซื้อลิตรละ10 กว่าบาทนะครับที่กินกันทุกวันนี้คนเมืองกินเห็นไหมครับเหมือนน้ำกลั่นเลยนะครับแต่เราดูeSpring เราครับถ้ามีแร่ธาตุก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ เห็นไหมครับม่วงเลยนะครับเหมือนแร่ธาตุโอเคนะครับผมถึงบอกว่าตอนนี้เราดื่มน้ำลิตรราคา20 บาทในราคาลิตรละบาท43 สตางค์เท่านั้นเองครับถูกมากๆนะครับก็คุ้มค่าน่าใช้นะครับ eSpring นะครับก็ยังไงนะครับลองปรึกษาคนที่ให้คลิปเรามานะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ